ไหม นี่ลูกมาให้ลูกปิดทองก่อนลูก ปิดทองก่อน สาธุ อธิษฐานเอาเด้อลูก
ปิดทองเสร็จแล้วเดินถวาย เดินมาด้านนี้ครับด้านซ้ายมือของเรา ด้านขวามือขององค์สมเด็จรอบๆมหาวิหารจะทำบุญอะไรก็เชิญนะครับ ส่วนด้านนี้ทำบุญถวายผ้าเชิญมาทำบุญได้ตามศรัทธา
ค่ะ
นี่จะทำบุญรับโชคทำบุญบูชาลอตเตอรี่
องค์ใหญ่บ่ลูก หืมมีลอตเตอรี่พร้อม
สองร้อยบาท ท่านยังไม่มีก็หาลอตเตอรี่หนึ่งใบนะครับ
ใส เออแม่นถวายสังฆทานครับ
ท่านชอบใบไหนก็หนึ่งใบนั้นได้ทั้งบุญได้ทั้งโชคทั้งสองร้อยบาท
เอาเงินมาบ่
มาร่วมด้วยกันสร้าง
หยอดตู้เลยร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งก็หยอดรถ
มหาวิหาร โบสถ์
เออเลือกเอาลูกชุดใดอืมกึบ
สวัสดีค่ะ
อืม
นี่ทำตามนี้นะว่าตาม
อ้าว
อันนี้ลาใช่ไหม
ระวังข้างล่าง
พนมมือก่อนเออ
เอาไหม ข้าพเจ้า ขอ
สาธุเอายก ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะโตนะเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปัตตังตุมังคิปังเอวะสัมจตุสัพเพปุเรตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถา มณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวา ทานาเทเลจานิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติ อายุโนสุขังพลังภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะ สัพพะสังฆานุภาเวนะสัทธาโสสัพพะ ภวันตุเต สุโย
สาธุ
หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย
สาธุกราบ กราบพระลาพระอาจารย์นำ เออกราบลาหลวงพ่อนำตลก นั่นแหละ อ่า ไปนอนไปนอนไปนอน นี่ นี่นะครับองค์ใหญ่มากนะครับ สีเหลืองทองอลามเลย
ใหญ่
หาได้นี่นี่ อืมบาท โอ้บาทเงิน
อันนี้คือยังไง
บาทใส่บาทแก้ว นี่จำลองหนูภาพจำลองเป็นลักษณะนี้ครับ
จำลอง จำลองคืออะไรคะจำลอง
นี่ คือภาพจำลองแบบ มุม หมดเลยอ่ะ
เป็นจั่งซี้บ่
ภายในเออภายในบริเวณน่ะจะเป็นจั่งซี้วิหารวิหารก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่คือภาพจำลองหรืออหย่างนี้แหละ นี่คือภาพหลวงพ่อสุรพงษ์ชาตรีนะครับสรพงษ์ชาตรี พ่อแม่เขามาในก็จะเห็นประมาณนี้นะครับ นึกออกบ่นี่ยังเห็นพ่อแสดงหนังนี่เห็นบ่
คุ้นๆเลยอะมันจำได้
คุ้นบ่ <laughs>
อ๋อมันเป็นคนสั่ง
แม่นเพิ่นเป็นคนสร้างลูกเป็นผู้สร้าง
หนังเรื่องนี้ล่ะอันนี้อันนี้จำได้ฉากนี้ล่ะ
ไหนไหนไหน กับพระนเรศวรเด้
บ่แม่นอยู่ในตรงนี้
บ่แม่นบ่
เจ้า ติดอยู่ปากแหม
อันนี้ก็ฉากไอ้นั่นเอาไก่ไปตี ตีแหลกเมืองเอา
บ่บ่มีเรื่องไกลบ่มีอิหยัง
เอาบ่แม่นบ่ เอาเรื่องหยังเอาซะเนาะ
พ่อแม่ คิดซอยหนูเลยค่ะ
นี่นะ
เป็นฉากที่เพิ่นบวชเป็นพระ
นี่ว่าฉากนี้เห็นบ่เออ เอา
หรือว่าเพิ่นเล่นเป็นพระตลอดเลย
เพิ่นก็เล่นเป็นพระอยู่เรื่อยอยู่นี่นี่นั่นบางเรื่องมันก็เล่นเป็นจั่งซี้เห็นบ่นี่ ภาพเก่า เอาไปค้นคว้าเบิ่งเอา
จำบ่ได้อ่ะ แต่ว่า
ไปค้นคว้าเบิ่งหนังเรื่องหนัง หนังที่พ่อสรพงษ์ชาตรีแสดง
กระสือบ่ล่ะ
เยอะมากหลายเรื่องมาก ภายในบริเวณนะครับนี่คือที่สวดมนต์ ลงไป เดี๋ยวโอ้ลูกเดี๋ยว องค์ใหญ่สวยมากนะครับ
น้องมาเลย
เดี๋ยวจบคลิปก่อน
ไปไป นี่นะคะคนมาหลาย ไป
เสร็จแล้วนะครับ แวะทำบุญนะครับผม แวะทำบุญ เป็นทางผ่านพอดีนะครับ
ขายฟักทอง
หืม
เป็นขายพอ
บูชาลูกบูชา <laughs> นี่นายวิหารนี่ลูก ใช่ปะ
แดดแดดบ่สวย อัน ท้องฟ้ามื้อนี้อากาศเป็นยังไง
กาดครึ้มเบิดมือเด้มื้อนี้
มันบ่สวย
เสร็จแล้วเดินทางต่อเฮาหวันเดินทางต่อกินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้ว
ยาวเลย
นี่ก็ต่างพัก
พ่อเพิ่นมีห้องน้ำบ่อยู่นี่
นี่ก็ต่างรถน่าจะมีอยู่
สังฆบูชาสังฆบูชาแด่องค์พระพุทโธเจ้าค่ะนะคะ
น่าจะมีดอก
ท่านจะร่วมเป็นเจ้าภาพบูชาหลวงปู่โตจุดไหนนะคะเรียกทำบุญได้ค่ะนะคะ หากท่านกลับลงมานะคะผ่านกองในการจุดนี้ค่ะก็จะเป็นกองบุญต่างๆ
นี่ยังไงนี่
เออห่มแบบนี้
เช่นกันนะคะไม่ว่าจะร่วมเป็นเจ้าภาพที่ดินตารางวาละหนึ่งบาททุกๆหนึ่งร้อยตารางวาก็จะมีผ้าผงมงคลนว่านร้อยแปดชนิดสมเด็จโตค่ะวัดระฆังนะคะมอบให้นะคะหนึ่งองค์
นี่นี่ลูกมุมนี่สวยลูก
สองร้อยตารางวานะคะเราก็มอบเป็นกำไรข้อแขนนะคะหินหยกสวยๆจากพม่านะคะสามร้อยตารางวาสามร้อยบาทนะคะท่านรับเป็นเหรียญหลวงปู่โตนะคะ
หนึ่ง สองสาม
รุ่นเม็ดแตงนะคะปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าค่ะ
ได้บ่นี่ ข้างหลังภาพหลังมัว
จะมีลายเซ็นคุณสรพงษ์ชาตรีด้านหลังนะคะ ค่ะนะคะพร้อมด้วยนะคะเดี๋ยวท่านจะรับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะคะปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะคะนะคะ
หึ
อ่าเป็นเนื้อนวโลหะนะคะข้างในนะคะ ห้าร้อยตารางวาห้าร้อยบาทเท่านั้นสมเด็จชินบัญชรนะคะขององค์สมเด็จพระพุทธจารย์โตนะคะ
อี พอมาอยู่
พร้อมด้วยสร้อยเงินสร้อยทองประดับนะคะให้ท่านก็จะหลวงปู่ทวดนะคะ การร่วมบุญร่วมกุศลกันได้ค่ะเก็บเกี่ยวบุญได้นะคะนำบุญกลับบ้านได้กันนะคะ
นี่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วิหาร ซูมแม่เบิ่งก่อนวิหาร
ศรัทธาบุญไหนร่วมบุญร่วมสร้างค่ะเป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าของบุญนะคะขอการเรียนเชิญนะคะ
สวยมากครับ วิหารสมเด็จโต
ค่ะเรียนเชิญค่ะขึ้นมาได้เลยนะลูกนะนะคะไหว้พระขอพรเจ้าค่ะจะร่วมปิดทององค์พระนอนนะคะร่วมบูชาแผ่นทองได้เลยจ้า นะคะ ท่านกราบขอพรสมเด็จโตเดี๋ยวตามลูกศรแดงไปนะลูกด้านในเรามีพร้อมดอกไม้ธูปเทียนทองด้านในค่ะร่วมบุญบูชาด้านในนะคะ ร่วมกันมาด้วยกันตามศรัทธาเจ้าค่ะนะคะร่วมบุญร่วมกุศลร่วมบุญร่วมสร้างกันนะจ๊ะขอการเรียนเชิญทุกท่านค่ะ
วิหารหลวงพ่อพุทธชินราช
โอเคค่ะ คลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ขอตัวเดินทางยาวๆก่อน เดี๋ยวฮอดบ้านอัปเดตให้เบิ่งนะคะ